สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ได้มีโอกาสย้อนกลับไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะฮะ ซึ่งผมว่าปัจจุบันนี้หลายท่านน่าจะเคยได้ยินชื่อหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับ เพราะว่ามีหลายคนในแวดวงธุรกิจที่เรียกว่าเป็นธุรกิจแบบรุ่นใหม่ สตาร์ทอัพ เนี่ยได้อ้างอิงถึงหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ก็คือชื่อหนังสือว่า Exponential Organization ซึ่งเขียนโดย ซาลิมนะ อิชเมล นะครับ หนังสือเล่มนี้ออกมาสักพักใหญ่ละนะครับ ผมติด เอ่อ เรียกว่าติดใจหรือว่าประทับใจเนี่ยจุดหนึ่งก็คือตั้งแต่บทนำของหนังสือเล่มนี้ละว่าผู้เขียนเนี่ยเขาได้อ้างอิงว่าในยุคนี้มันเป็นยุคแห่งการก้าวกระโดดนะเติบโตแบบก้าวก้าวกระโดดกันเลยนะฮะ คือไม่ใช่แบบค่อยๆเป็นแบบ step step ไปเท่าๆกันในแต่ละปี แต่มันจะก้าวกระโดดแบบเป็น exponential ก็คือก้าวกระโดดกันเป็นเท่าตัวเท่าตัวในแต่ละช่วงเวลาที่เท่ากัน ดังนั้นผู้เขียนเขาก็เลยบอกว่าในยุคนี้มันน่าจะเกิดสิ่งที่เราเรียกว่า ซิกซ์ ดี นะฮะ ก็คือตัว D เนี่ยหกตัว องค์กรยุคใหม่ หรือว่าสถานการณ์ในยุคใหม่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบก็คือ หก ดี Dog นี่แหละครับ มันจะมีอะไรบ้างนะผมอ่านแล้วน่าสนใจดีก็เลยเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับ ซิกซ์ ดี ที่ผู้เขียนเขียนไว้เนี่ยนะฮะ ตัวแรกมันก็คือเรื่องของ digitize นะ digitize ที่แปลตรงๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างในการทำงานของเรามันจะกลายเป็นเรื่องของดิจิทัลทั้งหมดละ มันไม่มี manual ไม่มีอนาล็อกเข้ามาแล้วนะครับ ทุกอย่างมันจะวิ่งเข้าไปในระบบแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเรียกว่าดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็น document ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงิน มันก็จะกลายเป็นดิจิทัลไปทั้งหมด นี่ก็คือตัว D ตัวแรกที่จะทำให้เกิดที่มันจะเกิดขึ้นนะฮะในสถานการณ์เศรษฐกิจในยุคแบบใหม่เนี่ยนะครับ พอหลังจากที่ทุกอย่างมันเข้าไปอยู่ในระบบที่เรียกว่าดิจิทัลทั้งหมดแล้ว ตัวที่สองก็จะ D ตัวที่สองนะฮะก็จะเกิดคำว่า deceptive growth deceptive growth เนี่ยถ้าแปลแบบไม่ต้องแปลตรงตัวหนังสือแปลแบบตามความเข้าใจเนี่ย deceptive growth แปลว่าการเติบโตแบบก้าวกระโดด ก็คือเมื่อไหร่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมโยงต่อกันเป็นลักษณะดิจิทัลนะฮะทุกคนในโลกสามารถดึงเอาข้อมูลเดียวกันไปใช้งานได้เนี่ยมันก็จะเกิดการเติบโตแบบก้าวกระโดดนะก็คือหลักที่เขาอ้างอิงก็มักจะเป็นหลักของมัวนะฮะที่เรียกว่าปีหนึ่งปีที่สอง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ปีที่สามก็จะเป็นสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก นี่คือลักษณะของคล้ายๆคำว่า exponential นะฮะคือขยับขึ้นทีละเท่าตัวเท่าตัว แล้วหลังๆมันอาจจะมากกว่านั้นก็ได้ในแง่ของเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดมากๆ นี่คือคำว่า deceptive growth คือองค์กรในยุคใหม่เนี่ยมันจะโตเร็ว เกิดเร็วแล้วก็โตเร็ว ไม่เหมือนสมัยก่อนที่กว่าจะลงทุนกว่าจะสร้างโรงงาน กว่าจะได้ผลผลิต กว่าจะคืนทุน แล้วก็กว่าจะคุ้มทุนนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็ต้องมีกำไรตามมาเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนาน บางธุรกิจนี่ใช้เวลาเป็น สามสิบ ปี คือประมาณหนึ่งชั่วอายุคนนะฮะ อันนั้นคือเรื่องของการเกิดมาแล้วก็ค่อยๆเติบโต นะแล้วก็ growth สุดๆ อาจจะเป็นช่วงอายุคนที่ สอง ก็ได้เป็นรุ่นที่ สอง ที่เข้ามาบริหารจัดการ นั่นคือคำว่า growth แบบสมัยก่อน แต่เดี๋ยวนี้มันเป็น deceptive growth ก็คือก้าวกระโดดมากนะครับ นี่คือ D ตัวที่ สอง D ตัวที่ สาม ก็คือพอมันก้าวกระโดดมากๆ มันก็เริ่ม disruptive disruptive ก็คือมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดวิธีการทำงานกันแบบสิ้นเชิงเลย เพราะเนื่องจากว่าเราเห็นการก้าวกระโดดของเทคโนโลยีที่มันเร็วมาก จากเดิมมันไม่เคยได้เร็วได้ขนาดนี้ แต่ตอนนี้มันเร็วมาก เพราะฉะนั้น disruptive มันก็จะเข้ามาอย่างยุคนี้เราจะได้ยินคำว่า disruption disruptive เยอะแยะไปหมดเลย นั่นแปลว่ามันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงคำว่า disrupt นี่คือมันเปลี่ยนเลยนะฮะ คือไม่มีเค้าเดิมเลย อาจจะมีบางอย่างที่มันยังคงใช้งานแบบเดิม แต่ว่าวิธีการได้มา ซึ่งการทำงานเนี่ยมันเปลี่ยนไปเลย แพลตฟอร์มต่างๆ นานา นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในลักษณะของการ disrupt การทำงาน เดิมทีถ้าเรามองภาพธุรกิจก็ได้ครับ เวลาจะเพิ่มผลผลิตเราต้องสร้างโรงงานเพิ่มถูกไหมฮะ หลายๆ ลูกค้าผมเนี่ยเวลาอดีตนะฮะสามสิบ ปีที่แล้ว เวลาเขาจะสร้างโรงเวลาเขาจะขยายผลผลิต เขาก็ต้องเล็งละพื้นที่ตรงนี้สามารถที่จะขยายโรงงานได้ไหม เพราะว่าถ้าเราจะเพิ่มอีกเท่านี้กำลังการผลิตต้องเพิ่มเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นโรงงานต้องเพิ่มเท่าไหร่ คนต้องเพิ่มเท่าไหร่ นี่คือการกระโดดเอ่อการเติบโตแบบปกติ ที่มันเป็นลักษณะที่เขาภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า linear ก็คือแบบมันไปทีละก้าวทีละก้าวทีละขั้นทีละขั้น แต่ถ้ามันเป็น disrupt นั่นแปลว่ามันก้าวกระโดดนะมันเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานเลย เช่น เราไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างโรงงานในการเติบใหญ่ละ จริงๆ ตัดโรงงานทิ้ง แต่สินค้าเราก็ยังก้าวกระโดดได้ นี่คือคำว่า disrupt ตัวอย่างนะครับ ก็คือเหมือนกับแทนที่จะต้องเพิ่มกำลังการผลิตโดยการสร้างเอง เราก็ outsource ไปดูข้างนอกที่ไหนเขาผลิตแบบนี้บ้างนะมีที่ไหนที่มีสร้างแพลตฟอร์มแบบนี้ขึ้นมา แล้วเราไปอาศัยแพลตฟอร์มที่เขาสร้างไว้ในการที่จะทำงานของเรา อันนี้ก็คือ disrupt วิธีการคิดวิธีการทำงานใหม่หมด Marketing เอ่ย Sale เอ่ยเคยต้องมีหน้าร้านของตัวเอง ปัจจุบันจำเป็นไหมที่จะต้องแต่งหน้าร้านสวยๆ ปัจจุบันจำเป็นไหมที่จะต้องมี service ทุกอย่างที่เป็นหน้าร้านที่ดูดี มีตระกูลอะไรแบบนั้นนะฮะ คงไม่ต้องถึงขนาดนั้น เพราะปัจจุบันนี้วิธีการทำงานคือเราไปอาศัยแพลตฟอร์มของคนอื่น เพื่อทำให้ธุรกิจเราโต นี่คือวิธีคิดที่ต่างไปจากเดิมฉะนั้นเด็กรุ่นนี้จะคิดไม่เหมือนกับเถ้าแก่รุ่นก่อนนะในมุมของการทำให้ธุรกิจมันก้าวกระโดด นี่คือ disrupt นะฮะในแง่ของการเปลี่ยนเลย แล้วก็พอเรา disrupt ไปสักพักหนึ่งผู้เขียนเขาก็ตอบเขาก็คิดต่อนะฮะมันก็จะเกิด D ตัวที่ สี่ แล้วนะครับ ก็คือ dematerialize dematerialize ก็คือไม่จำเป็นละที่จะต้องมีเรื่องของวัตถุดิบต้นทุน เครื่องมือการทำงานแบบขึ้น หนึ่ง ต่อหนึ่งอ่ะ เช่น พนักงาน หนึ่ง คนก็มีเครื่องมือ หนึ่ง ชุดนะมันก็จะเติบโตขึ้นไป หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เวลาจะขยายงานก็ต้องเพิ่มทั้งพนักงานเพิ่มทั้งเครื่องมือ แต่อนาคตเนี่ยแค่เครื่องมือปัจจุบันถ้าสังเกตนะครับ ถ้าเราเทียบเรื่องของอะไรดีเรื่องของการ แต่งเพลงตัดต่อเพลง ซึ่งอันนี้ผมอาจจะมีประสบการณ์ในเรื่องนี้อยู่พอสมควรเนี่ยในอดีตกว่าจะได้เพลงเพลงหนึ่งเนี่ยนะครับโอ้โหกว่าจะแต่งเสร็จถูกไหมฮะเข้าห้องอัด ลายอัดทีละตัวกีตาร์กลองนะเบสต่างๆนานาแล้วแต่ว่ามีเครื่องดนตรีกี่ชิ้นนะสมัยก่อนถ้าไม่มีคอมพิวเตอร์ทุกคนก็ต้องมานั่งทำเองอัดเองพอยุคหลังเริ่มมีคอมพิวเตอร์อ่าเราป้อนเข้าไปใส่โน้ตเข้าไปคีย์เข้าไปปรับได้อีกนะเล่นผิดเราก็ไปปรับเอาในคอมพิวเตอร์แต่ตอนหลังปัจจุบันมันกลายเป็นว่าเครื่องดนตรีทุกชิ้นมัน dematerialize ก็คือเข้าไปอยู่ใน iPad เครื่องเดียว เราสามารถใช้ iPad เครื่องเล็กๆพกติดตัวไปไหนมาไหนได้เนี่ยนะฮะใช้ในการแต่งเพลงทั้งวงออเคสตรายังทำได้เลยนี่คือตัวอย่างอันนึงของคำว่า dematerialize ก็คือต้นทุนในแง่ของวัตถุดิบในแง่ของอุปกรณ์เครื่องมือในการทำงานมันหายไปหมดละโทรศัพท์มือถือปัจจุบันเครื่องเดียวสามารถใช้งานได้แทบจะเหมือนคอมพิวเตอร์ใหญ่ๆเครื่องหนึ่งในอดีตเลยไม่ว่าจะพิมพ์งานถูกไหมครับตัดต่อวิดีโอบางคนทำ production เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องซื้อกล้องตัวใหญ่ๆละแค่มือถือหรือ iPad มีพลังแรงๆหน่อยเนี่ยมันก็สามารถที่จะใช้ในการตัดต่อวิดีโอและภาพก็คมชัดเหมือนกับกล้องตัวใหญ่เลยทีเดียวมันมันไม่แพ้กันเลยนั่นคือตัวอย่างของ dematerialize นะฮะนี่คือ D ตัวที่สี่ D ตัวที่ห้าก็คือพอเติบใหญ่ไปเรื่อยๆมันก็จะเป็น demonetize นะฮะ demonetize ก็คือการที่เราไม่ต้องใช้เงินมาแลกเปลี่ยนกันละคือเงินสดอะฮะ cash ต่างๆนานามันจะหายไปมันจะเป็นดิจิทัลหมดมันจะลดเรื่องของการใช้ตัวเงินที่มันเป็นสิ่งที่จับต้องได้เหรียญบาทแบงค์ธนบัตรพวกนี้จะหายหมดมันจะกลายเป็นเงินดิจิทัลแล้วเงินแต่ละสกุลมันก็ข้ามกันได้ละโดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าอัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้เป็นยังไงเพราะอีกสักพักหนึ่งเราคงไม่ต้องอาศัยพวกนี้มันอาศัยบล็อกเชนอาศัยเรื่องของเงินที่มันเป็น digital currency เนี่ยมันคงมีเกิดขึ้นในอนาคตอีกสักพักนะครับตอนนี้มันก็เริ่มมีแล้วนะฮะพวกนี้มันก็จะการทำการแปลงร่างค่าเงินเราอยากได้เงินเป็นสกุลอะไรแค่ระบุเข้าไปในระบบพอเขาจ่ายตังมาระบบมันเปลี่ยนมาให้เราเองโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องไปสนว่าจะมีคนกลางอะไรอันนั้นคือ demonetization นะครับก็คือการว่าไม่ต้องใช้เงินสดละขึ้นแท็กซี่จ่ายบัตรเครดิตสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็กดเป็น point ไปก็ได้คือพวกนี้เราไม่ต้องพกเงินนะฮะสามารถเดินออกจากบ้านได้เลยและสุดท้ายก็คือ democratize ตัว D ตัวที่หก democratize ก็คือทุกคนในโลกสามารถเข้าถึงสิ่งที่เราทำได้สมัยก่อนเวลาจะทำอะไรเนี่ยการเข้าถึงเนี่ยมันเป็นเฉพาะกลุ่มคนใช่ไหมฮะถ้าเราต้องการจะเรียนหนังสือเราก็ต้องไปที่โรงเรียนเพราะฉะนั้นการเข้าถึงก็คือคนที่มีความสามารถที่จะต้องสามารถไปโรงเรียนได้นะสามารถมีเงินที่จะไปเรียนหนังสือได้ใครอยู่ไกลโรงเรียนก็เดินทางลำบากก็อดเรียนหนังสือแต่ปัจจุบันนี้ถ้าเทคโนโลยีมันดีขึ้นนะครับมีเทคโนโลยีการสื่อสารอินเทอร์เน็ตที่มันแรงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคำว่า democratize ก็คือทุกคนในโลกนี้สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลสามารถที่จะเข้าไปอัปโหลดเข้าไปดูเข้าไปศึกษาเข้าไป ทำทุกอย่างในระบบนี้ได้อย่างเท่าเทียมกันไปทั่วโลก นี่คือ หก ตัว ถามว่า หก ตัวนี้มันมีผลกับการทำธุรกิจไหม ผู้เขียนเขียนได้ดีนะฮะในหนังสือเล่มนี้เนี่ยถ้าท่านเป็นเจ้าของกิจการท่านลองอ่านดูก็ได้ แล้วลองเอามาปรับใช้ดูว่าด้วยกิจการของเราในปัจจุบันแบบเนี้ย แล้วอนาคตถ้ามันจะเกิด หก ดี ซึ่งดีบางตัวมันเกิดไปแล้วนะครับ หก ดี เหล่านี้มันจะมีผลกระทบยังไงกับธุรกิจของเราบ้าง ธุรกิจบางธุรกิจเป็นโรงงานจะขยายโรงงานเนี่ยผมว่าไม่จำเป็นละผมมีลูกค้าอยู่รายหนึ่งขออนุญาตไม่บอกชื่อแล้วกันนะครับ คือเขาเขาต้องการจะขยายออเดอร์จากต่างประเทศเข้ามาแน่นอน แต่ด้วยกำลังการผลิตเดิมที่ปัจจุบันนี้มันไม่พอนะถ้าจะขยายแบบ linear ในในอดีต นั่นแปลว่าเขาต้องสร้างโรงงานต้องลงทุนต้องไปกู้แบงก์นะต้องมาสร้างโรงงานด้วยตัวเองต้องไปจ้างผู้รับเหมาก่อสร้างโอ้เยอะแยะกว่าจะโรงงานเสร็จก็ปีเข้าไปปาเข้าไปก็ปีกว่า สอง ปีละกว่าจะเริ่มออเดอร์ส่งลูกค้านี่มันช้ามาก มันไม่ใช่ยุคนี้ที่เป็น หก ดี ดังนั้นตัว เอ็ม ดี ที่เป็นเจ้าของธุรกิจเขาก็กระโดดแบบเขาเรียกว่า disruptive ก็คือ think แบบ disruptive เลยก็คือปัจจุบันนี้ไม่ต้องสร้างแล้วนี่เราคนอื่นเขามีลองดูที่จีน ดูที่เวียดนามเขามีโรงงานผลิตพวกนี้อยู่แล้ว เราเข้าไปแทรกซึมได้ไหม แล้วอาศัยแพลตฟอร์มก็คือแพลตฟอร์มที่มีอยู่ในทั่วโลกนี่แหละ เปิดหน้าร้านขึ้นมาไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านละ ไม่ต้องเป็นต้องทำเว็บไซต์ของตัวเองละ เพราะว่ามันเข้าถึงลำบากเหลือเกิน แพลตฟอร์มใหญ่ๆ Facebook Instagram พวกนี้ช่วยได้ เพราะฉะนั้นเขาก็ไปทำ marketing บนแพลตฟอร์มเหล่านี้อย่างถูกต้องนะครับ ก็ทำให้คนเข้าถึงได้ทั่วโลกก็เป็น democratize นะเพราะฉะนั้นลูกค้าหลักเขาก็เจาะเข้าไปได้ เวลาโอนเงินกันปัจจุบันอาจจะยังเป็นระบบเดิมที่ต้อง transfer ผ่าน banking แต่อนาคตเขาอาจจะเป็น demonetize ก็ได้ก็คือไม่ต้องใช้เงินตราไม่ต้องมีอัตราแลกเปลี่ยนก็ได้ นี่คือผลกระทบที่มีต่อธุรกิจของลูกค้ารายนี้ของผม ซึ่งเขาก็เปลี่ยนนะฮะ พอเปลี่ยนเสร็จปั๊บเนี่ยคำถามมันไม่ได้อยู่ที่ หก ดี อันนี้ เนื่องจากว่าผมพอดแคสต์มันชื่อชัดเจนว่า เอช อาร์ นะครับคำว่า เอช อาร์ คือ Human Resource ประเด็นที่จะตามมาก็คือถ้าธุรกิจเราเดินไปยัง หก ดี เนี่ย แล้ว เอช อาร์ เราจะต้องปรับตัวอย่างไร ระบบ เอช อาร์ เราจำเป็นต้อง Digitize ไหม ซึ่งตรงนี้หลายองค์กรก็เป็น Digital Information ไปหมดแล้ว Deceptive ไหม มันก้าวกระโดดไหม ก้าวกระโดดคือ เอช อาร์ เพิ่มคนไปเรื่อยๆใช่ไหม คำตอบคือไม่ใช่ เอช อาร์ คือลดคนฮะ ก้าวกระโดดแบบลดคนแบบก้าวกระโดดเลย จากเดิมมีต้องใช้พันคน อนาคตอาจจะใช้เหลือแค่ห้าร้อยในหนึ่งปีข้างหน้า อีกสองปีข้างหน้าอาจจะเหลือแค่สิบคนก็ได้ นั่นคือคำว่า deceptive growth ก็คือมูลค่าธุรกิจใหญ่ขึ้นเมื่อเทียบกับคนที่ใช้อยู่ ถ้าเรามองในมุม เอช อาร์ นะครับ ดังนั้นการทำงาน เอช อาร์ มันก็ต้อง disrupt ละ เราจะคิดแบบเดิมไม่ได้ ระบบบริหารค่าจ้าง ระบบการสรรหา ระบบการพัฒนาพนักงานมันต้อง disrupt thinking หมด นะแล้วก็ถัดมาก็คือเรื่องของเอ่อ material ซึ่งจริงๆ ปัจจุบันก็แทบจะไม่ต้องใช้แล้วนะฮะบางคนก็ทำงานกันที่บ้านใช้ material ของพนักงานเองในการทำงาน เรื่องของเงินอนาคตอาจจะไม่ต้องจ่ายเงินเป็นสกุลเงินบาทก็ได้ อันนี้ยังไม่รู้ว่าบ้านเราจะรับได้แค่ไหน อาจจะจ่ายเงินเป็นลักษณะเป็น digital currency ตามแต่พนักงานจะต้องการนะฮะ คือไม่จำเป็นต้องมีการ เอ่อเรียกว่าเบิกเงินมาเป็นก้อนๆนับใส่ซอง ซึ่งอันนั้นคืออดีตมาก แต่เชื่อไหมฮะ ปัจจุบันยังมีหลายองค์กรทำแบบนี้อยู่เลย นะยังเห็นมาละนะหลายคนก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้เขาจ่ายผ่านแบงก์กันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ มีนะฮะ เบิกมาเงินเป็นล้านเลยฮะแต่ละช่วง แล้วก็นับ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 ครับ เอาคนมานับแล้วก็ใส่ซอง ถึงเวลาก็ให้พนักงานมาเซ็นแล้วก็รับซองกันไปนะก็ยังมีแบบนี้อยู่ซึ่งอนาคตผมว่ามันไม่มีละแน่นอน สุดท้ายพนักงานทุกคนได้รับสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลอย่างเท่าเทียมกัน หรือเปล่าก็คือ democratize ถ้าเราเอามาปรับใช้ในมุมของ เอช อาร์ นี่คือ หก ดี นะครับ ซึ่งมันมาแล้วนะฮะ ผมเชื่อว่าท่านผู้บริหารจริงๆ คงต้องตระหนักถึงความสำคัญตรงนี้ ธุรกิจของท่านยังก้าวแบบ linear หรือเราก้าวแบบ exponential เรายังคิดแบบเดิม เรายังคิดเราต้องคิดแบบใหม่ เป็นแบบ disrupt thinking เป็นแบบ deceptive growth แล้วหรือเปล่านะครับ สิ่งเหล่านี้คือ podcast วันนี้ที่อยากจะฝากท่านผู้ฟังเอาไว้ ก็ลองเอาไปไตร่ตรองคิดดู แล้วก็ลองดูผลกระทบที่จะมีต่อธุรกิจ และก็การบริหารคนในองค์กรของท่าน ถ้าสนใจลองไปหาซื้อได้นะครับ ผมไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะฮะ คือเรื่องของ Exponential Organization เป็นหนังสือที่ดี ยังไม่มีเป็นการแปลเป็นภาษาไทยนะครับ แต่คิดว่าอนาคตน่าจะมีอยู่บ้างละ ตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดี